ท่องเที่ยวไทยในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของวันคริสต์มาส
เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาว ต้นคริสต์มาสจะเริ่มผลิดอกออกช่อเป็นสีแดง สีชมพู สีขาว ตามแต่พันธุ์หรือชนิด นั่นเป็นสัญลักษณ์ว่าใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว วันคริสต์มาสเริ่มมีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คริสต์ศักราช ห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าสิบสอง คริสต์มาสเกิดขึ้นหลังจากพระเยซูประสูติแล้ว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า ปี บิชอปเทเรสฟอรัสแห่งกรุงโรม ได้จัดให้มีพิธีมิสซาหลังเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เรียกว่าวันคริสต์มาสตราบจนปัจจุบัน ปีนี้เป็นปีที่มีความสำคัญยิ่ง ถือเป็นคริสต์มาสส่งท้ายสหัสวรรษเก่า ชาวคริสต์ในประเทศไทยและทั่วโลก ต่างเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในระหว่างครอบครัวญาติมิตร รวมทั้งเดินทางท่องเที่ยวส่งตะวันรับตะวันพร้อมกันในโอกาสเทศกาลขึ้นปีใหม่ด้วย สำหรับคนไทยนั้นอาจจะไม่ใช่วันสำคัญอะไรมากนัก แต่ด้วยความเป็นสากล เราก็ร่วมเฉลิมฉลองไปกับเขาด้วย สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
ช่วงนี้พบกับข่าวช่วยชาวบ้านค่ะ
สาเหตุประปาหมู่บ้านบ้านท่าคูนหมู่หนึ่งตำบลโกสัมพีกิ่งอำเภอโกสัมพีกำแพงเพชรเสียเป็นเพราะทรายเข้าไปในเครื่องสูบอนามัยสิ่งแวดล้อมเขตแปดนครสวรรค์กำลังเข้าไปแก้ไขครับ ร้องขอทางการช่วยปรับปรุงถนนเข้าหมู่บ้านให้หน่อยและให้ชาวบ้านช่วยทิ้งขยะลงในถังนี่เป็นเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านทุ่งทรายหมู่ห้าตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายขอรับกระผม ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ทะเลาะกันนะแต่เป็นการอธิบายถึงความจำเป็นของหมู่บ้านที่ต้องมีโทรศัพท์ชาวบ้านหนองโนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษทำเรื่องขอโทรศัพท์แต่ไปติดตั้งให้ที่หมู่บ้านอื่นท่านผอ.โทรศัพท์ทราบแล้วกรุณาสั่งการไปเลยครับ ช่วงนี้ชี้แนะตำรวจเขาเตือนมายังมีการตรวจจับคนขับรถเมาสุราอยู่ตลอดยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่ยังเอาจริงใครอยากเที่ยวปีใหม่ให้สนุกก็ต้องไม่ขับรถเวลาเมา เดี๋ยวนี้ปรับ สี่พัน รอลงอาญาสองปีนะครับเจ้านาย
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมนะครับที่จังหวัดสิงห์บุรีมีงานเทศกาลกินปลาช่อน วันนี้คุณคำนวณจะพาไปชมว่าปลาช่อนกับจังหวัดสิงห์บุรีนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ
น้องๆชอบทานปลาอะไรครับ
ปลาช่อนค่ะ
นี่เน่ ชื่อว่าปลาช่อนอะไรเอ่ย
ปลาช่อนแม่ลา
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ปลาช่อนแม่ลาเกี่ยวข้องกับสิงห์บุรีอย่างไร
ที่ทำให้คนรู้จักจังหวัดสิงห์บุรีก็คือปลาแม่ลาคือปลาคือปลาช่อนนี่ครับ
ดังนั้นเมื่อปลาช่อนแห่งลุ่มลำน้ำแม่ลาเป็นเอกลักษณ์ของสิงห์บุรีจังหวัดสิงห์บุรีและอบจสิงห์บุรีจึงจัดงานเทศกาลกินปลาขึ้นทุกปี
ทุกเกมนั้นเราจะ เพิ่มสัญลักษณ์ให้พี่น้องประชาชนเห็นความสำคัญของการส่งเสริมปลาน้ำจืดนะฮะหรืออนุรักษ์พันธุ์ปลาและก็อนุรักษ์ของดีเมืองสิงห์
สำคัญคือพระเอกของงานนั้นก็คือการแข่งขันจับปลาช่อนแม่ลาขึ้นมาจากบ่อให้มากที่สุด ที่แข่งก็แข่งกันไป ที่เชียร์ก็เชียร์กันไป จะหาสุขใดไหนปาน
จากบ้านแม่ลา แม่ลาจังหวัดสิงห์บุรีแล้วขอเชิญน้องพี่มาดูด้วยตา
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
พี่คำรณวิ่งทำไมคะ
<laughs> ปลาช่อนปลาช่อนยักษ์มันจะกัดเร็วเร็ว
แม่ลานะลำไม่ใหญ่ไม่โตยาวหลายกิโลลำคลองแม่ลา ทางเหนือแม่ลากาลอง
สักครู่กลับมาชมข่าวกีฬาในช่วงแรกคุณสอนสวรรค์ครับ